ไอ้จุ๊บอื้อหือผิดตัวยิง เล่นคอพิตี้เอาพิซซ่าไหมพิซซ่ามาขายชิ้นเดียวกินก่อน แล้วก็ค่อยขายปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ยสุด อ่าเป็นพวกเอ็กแมน ลำแสงเลเซอร์ หรือเอออืมอืมอืมนักบอลเล่นบาสเอ้ยยายไปไปไป ตูมระเบิด เสิร์ฟพิซซ่ามาส่งครับอาหารค่ะโยนนั่งเลยไปจ่ายตังค์อ่ะ นี่แปรงฟันก่อนแปรงไม่สะอาดไอ้จึ๊บจึ๊บ ควงบอลเล่ควงบอลเล่โอ้ เย้ โอ้ ติด กูเล่นเป็นอูมาริโออ่ะกูจะลงไปไหมนี่เนมาเฮ้ยมานี่มานี่มานี่อืมเข้าใจของพวกนี้ เออนั่นแหละนั่นแหละเล่นเปียโนแจกไพ่เวอร์แจกไพ่แจกไพ่แจกไพ่ สตาร์วอร์ มามา นี่ทางจะอะไรตูมก็ซิลล่าเข้ามา เอ้ยเออโอ้โหเนื้อย่างเนื้อย่าง สอดดักสอดดักเออ นี่เหยียบขาขาดนาง เออเออ เอ่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเรา เฮ้ยเออติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเรามาจากหน้าตัวนักบอลพวกนี้นะบาย